บรรยากาศคลับใต้ดินของเขตกลางในตอนกลางคืน โกดจีนั่งอยู่ข้างเวที รับไว้แปลกๆในอากาศ มีแรงอัดจากพลังที่กำลังจะตื่น ประตูเหล็กเปิดเสียงดังกลางคลับ ทุกคนหยุดมอง เขาเดินเข้ามาอย่างช้าๆ พร้อมเงาโซ่ทองหนักสะบัดไหล ไม่มีบทพูด แค่พลังทำให้ทั้งห้องเงียบ เขายื่นมือไปที่ดีเจและพูดว่า track 9 เพลงที่เปิดขึ้นทำให้บรรยากาศพลิก พลังในตัวโทโรเริ่มปะทะกับจังหวะ เริ่มปลุก Inferno Horn อย่างช้าๆ พื้นเริ่มสั่นเบาๆ เครื่องดื่มกระเพื่อมในแก้ว โกดจีถอดแว่น
เจ้านายเรา
และพูดเบาๆว่า
บอกว่านายเคยเห็น Primal Instinct ตื่นขึ้นมาแล้ว
ของจริงมาแล้วสินะ พลัง Primal เริ่มแผ่ขึ้นจากใต้พื้นคลับ โทโรหยุดเต้นเองกลางเวที ก้มลงสัมผัสพื้น เขาสบตากับโกดจี ทั้งคู่รู้ว่าพลังบางอย่างกำลังตื่น คืนนี้จะมีคนกลายเป็นเถ้าถ่าน เพราะมันไม่ใช่แค่เสียงเพลงอีกแล้ว โทโรไม่ใช่แค่เปิด track เขาเปิดประตูของพลังดิบที่โลกด้านบนลืมไปแล้ว และโกดจีก็กำลังเลือกว่าจะพูดหรือนิ่งกับสิ่งที่กำลังมาถึง